สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกเช่นเคย ในครั้งนี้นะครับผมจะมาพยากรณ์ชะตาชีวิตของท่านที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎ นะครับกับช่วงเดือนกุมภาพันธ์ในปี สองห้าหกศูนย์ ตรงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองห้าหกศูนย์ ตรงนี้ ผมมีสิ่งที่จะบอกกับคุณซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆทีเดียว จากการโคจรของดวงดาวตรงนี้สามารถที่จะอธิบายได้ว่าคุณนะครับจะประสบปัญหายุ่งยากจุกจิกในเรื่องของการเงินตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ฟังให้ดีนะครับ คุณจะประสบปัญหาจุกจิกยุ่งยากในเรื่องของการเงินตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ แต่มันจะเปลี่ยนแปลงและพลิกล็อกกลับมาดีขึ้นในช่วงหลังจากวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ไปแล้ว นั่นหมายความว่าจากช่วงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ไปแล้ว การเงินของคุณจะคล่องตัวขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ แต่ช่วงก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เก้า มันหมายความถึงการเงินที่จะไม่ลงตัว สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังที่สุดคือเรื่องของหนี้สินหรือการกู้ยืม ใครมายืมเงินคุณหรือคุณจะไปยืมเงินใครก็ตามในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้ากุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกศูนย์ เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องระวังอย่างมาก แต่พอผ่านช่วงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ไปแล้ว กลับกลายเป็นว่าดวงของคุณดีขึ้น มีความสำเร็จมากขึ้น มีความโชคดีมากขึ้น และสิ่งที่ผมจะบอกคุณต่อจากนี้ไปนั่นหมายความว่าการงานของคุณนั้นจะเข้าที่เข้าทางขึ้นด้วยนะครับ การงานจะเข้าที่เข้าทางขึ้นด้วยจนถึงช่วงปลายเดือน สิ่งที่ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของสุขภาพร่างกาย ให้ระวังเกี่ยวเรื่องของกระเพาะอาหารลำไส้มดลูกสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ ให้ระวังสุขภาพมากๆทีเดียว แต่คุณจะมีโชคดีอย่างหนึ่งคือว่าคุณจะมีโชคดีจากเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจหรือคุณกังวลใจใดๆก็ตามให้คุณไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงเดือน ปลายเดือนกุมภาพันธ์ มันจะมีโชคดีเข้ามาอย่างน่าอัศจรรย์ทีเดียวครับ กระผมซินแสหมิง หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้สวัสดีครับ